เราแบบออกจากบ้านที่เราอยู่มานานมากๆเราก็รู้สึกกลัวเหมือนกันแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นแค่รู้สึกว่าอ่ะมันก็ต้องลองอะไรใหม่ๆโตขึ้นอีกนิดนึงก็ลองดู
อืม อย่างเรื่องการลองใหม่ๆของมุกมุกคิดว่ามุกอยากทำอะไร
จริงๆก็อยากลองหลายอย่างนะคะในเวเบื้องหลังก็อยากลองทำแล้วก็อาจจะมีเป็นผลงานอื่นๆใหม่ๆด้วยค่ะ
อืมอย่าง
ใช่
อย่างตอนที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีโมงหรือใจหายอะไรอย่างงี้ไหมที่แบบก้าวออกมาแล้ว
ก็มีคือทุกๆการเริ่มต้นใหม่เพราะว่าทุกคนก็ต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆแหละแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เต็มที่ค่ะหมายถึงว่าเราก็อยากลองในสิ่งที่เราอยากลองจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
อันนี้คือเราจะเรียกว่าเป็นนักแสดงอิสระได้เต็ม
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้เป็น
มองตลาดการเป็นนักแสดงอิสระยังไงบ้างนะวันนี้
ก็น่ากลัวนะ
<laughs> ได้คุยไงลูก
ก็น่ากลัวยังไงก็ คือ ถ้าตามสถานการณ์ทั่วไปทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เต็มที่ค่ะที่ไม่ได้เอาอะไรมากดดันตัวเองเพราะว่าเราก็พยายามทำอะไรอื่นๆอีกหลายอย่างควบคู่กันไป
อืม
เรียกว่าตอนนี้เนื้อหอมไหมคะพอเราเป็นนักแสดงอิสระ
แต่ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าหมดสัญญากลางปีที่ผ่านมาเขามีการจองมุกดาแล้ว
ใช่ค่ะ
พี่พูดได้ใช่ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวนะใจเย็นๆนะคะคุณพี่
อ่ะ เป็นไงบ้างเนื้อหอมไหมกับการที่แบบว่าคนแบบต่อคิวจองเรา
มันก็ไม่ถึงกับเนื้อหอมขนาดนั้นค่ะแต่ว่าถ้าแบบมีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่มีใครก็ตามที่เห็นว่าแบบเราอยากได้เราไปร่วมผลงานด้วยเล่นด้วยก็เราก็โอเค
อืมเพราะว่าการจองครั้งนี้เขาเรียกว่าจองเป็นแพ็กเกจ
ครับ
เดี๋ยวนะคะใจเย็น
การจองหลังหมดสัญญาจองเป็นแพ็กเกจ
ๆไม่ใช่ไม่ใช่
เขา
จองวันแพ็กเกจเลยเหรอ
อ่ะไม่งั้นพี่สมมติเลยเขาบอกว่าจองเราด้วยแล้วจองเข้มด้วย
เข้มด้วย
เฮ้ยตายแล้วพี่แมวมาจากไหนเนี่ย
อ่ะคิดว่าพี่พูดเองลูกไปเออรู้สึกไงกับ
โอ้ย
รู้สึกว่าเขามั่นใจในตัว มั่นใจและให้โอกาสเราเขาอยากให้เข้มกับมุกดา
คือมุกกับเข้มก็โตมาด้วยกันมาตลอดนะคะไม่ว่า ในอนาคตเราจะมีผลงานร่วมกันหรือว่าไม่มีทุกๆคนผู้ใหญ่อะไรก็ตามที่ให้เขาเรียกว่าอะไรให้ความเอ็นดูเราทั้งสองคนเราก็ดีใจค่ะถ้าแบบอยากให้เรากลับมาคู่กันหรือได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
มีคนมาจีบเยอะไหม
ก็ จีบเยอะไหมก็ จีบได้ด้านไหนคะ
จีบได้ไปร่วมงานด้วย
เอาเรื่องงานก่อน
ก็เรื่อยๆค่ะ
แม่เราว่ายังไงบ้างแม่หนิง
แม่ก็ให้คือแม่ให้คำปรึกษาทุกอย่างอยู่แล้วค่ะตลอดไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าชีวิตปกติคือเวลามีอะไรเราแม่ก็จะ
เออ
สอนตลอด
เออแม่ไปด้วยไหม
ฮะ เดี๋ยวนะ
เลิกลากอ่ะ
เออ
เลิกละ
เออเป็นไงบ้างถ้าจะต้องร่วมงานที่ไม่ใช่ช่องเจ็ดกับเข้มเรารู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะถ้าได้วันหนึ่งได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับต่างที่เราก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสถานที่ใหม่ที่เราก็ต้องปรับตัวเราต้องใช้เวลากับการทำงานกับที่ใหม่ๆด้วยก็เป็นเรื่องปกติค่ะก็น่าจะมีตื่นเต้นบ้างปรับตัวบ้าง
อืม อืมขั้นตอนการพูดคุยเป็นยังไงครับลูก
ฮะ เดี๋ยวนะคะหนูก็ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะขั้นตอนการพูดก็เราก็เป็นอิสระแล้ว
อ่า
ถ้ามีโอกาสจากทางอื่นๆมา เราก็ มีโอกาสได้เห็นเราในที่อื่นๆและได้เล่นในที่อื่น
ไม่งั้นสมมติ
อันนี้เราจะได้แบบเปิด Official แบบเมื่อไหร่แบบว่าจะไปร่วมงานกับที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออในปีหน้าจะได้เห็นเมื่อไหร่
ก็ไม่น่าจะ ปลายปีนี้หรือต้นปีประมาณนั้นนะคะ
เดี๋ยวนั้นแล้วนะปลายปีลูก เราอยากเล่นอะไรเพราะว่าเราก็เห็นมุกดาแสดงมาหลายบทบาทซึ่งท้าทายหมดเลย
อยากเล่นอะไรเหรอคะจริงๆแค่อยากเล่นอะไรที่มันมีความ deep แล้วก็ลึกขึ้น ในเรื่องของอารมณ์มากกว่าจริงๆเป็นบทแบบไหนได้หมดเลยแค่อยากให้มันแบบมีความลึกของตัวละครให้เราแบบ ได้โตกับตัวละครไป
เราดีใจไหมเขาดีใจไหมเขาก็ยังตามเชียร์เข้มมุกดาตลอดเวลาว่าอยากให้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในวันที่โตขึ้นด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจดีใจค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกโตมาด้วยกันคือแบบเราก็อยากจะให้เราอยู่กันด้วยกันไปเรื่อยๆอยู่แล้วถ้าวันหนึ่งเราจะโตกันต่อไปอีกมีคนให้คนรักคนเอ็นดูต่อไปอีกเราก็ดีใจ
ก็คือโตมาด้วยกันไปด้วยกันหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ขนาดนั้นเราก็แยกกันได้เพราะทุกวันนี้เราก็แบบมีอะไรอย่างอื่นที่เราแบบถึงเราจะไม่ได้ทำร่วมกันแต่เราก็มีการแบบพูดคุยกันปรึกษากันเสมอค่ะ
นอกจากละครมันจะมีอย่างอื่นไหมในวงการบันเทิงที่มุกอยากทำ
อ่า ในวงการบันเทิง ซีรีส์ยูริก็เป็น
อืม
อีกหนึ่งอย่างที่อยากทำค่ะเพราะว่าก็ ลองดูลองทำ pilot ออกมาก่อนหน้านี้ที่ปล่อยไปเป็นแบบเป็นชิมลางให้เห็น
อ่าอ่า
mood and tone ว่าแบบจะ feel ประมาณไหนถ้าแบบเราทำ
อืมพอมันได้ทำแล้วมันท้าทายกับสิ่งที่เราเป็นนักแสดงมายังไงบ้าง
คนละแบบค่ะท้าทายคนละแบบแต่เหนื่อยคนละแบบด้วยรู้สึกว่าตรงนี้มันแบบเบื้องหลังมันยากกว่าเยอะเลย
ไม่งั้นพี่ถามความยากของเล่นยูริมันคือ
คือสำหรับหนูอ่ะหนูทำตัวที่หนูทำออกมาค่ะหนูอาจจะไม่ใช่คนที่เล่นเป็น main character จริงๆอันนี้ทำมาแค่แบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อืมอืม อ่า
ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีดีกว่า
อืม
ใช่
แต่ว่ามันยากกว่าการเล่นละคร ที่เราเคย
อ่ายากใน way การทำงานเบื้องหลัง ไม
อ๋อ่
ใช่การเล่นด้วยกัน
อืม สุดท้ายแล้วจะฝากไหมว่าเราเป็นนักศึกษาแล้วฝากขายงานฝากงานฝากร้าน
ค่ะก็ยังไง
ผู้จัดติดต่อได้ไงคะ
ค่ะตอนนี้มุกก็ เป็นอิสระแล้วนะคะยังไงฝากผู้จัดทุกคนไม่ว่าใครก็ตามก็
เออ ก็คือร่วมงานได้หมด
ร่วมงานได้หมดค่ะก็ติดต่อมาได้ค่ะ
เออโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ